ตัวเต็มมังงะวันพีชในตอนที่ 1066 กองทัพแรกของดราก้อนในวัย 33 ปีดราก้อนโกรธจัดกับเหตุการณ์เมื่อ 22 ปีที่แล้วจะเป็นยังไงนะเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับเอาละครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง 9298 Channel part ของเราในวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงนะครับผมตัวเต็มของมังงะวันพีชในตอนที่ 1066 นะครับผมซึ่งเรียกได้ว่ามีอะไรเปิดเผยมาหลายอย่างนะครับผมในอดีตนะครับระหว่างดราก้อนแล้วก็เวก้าพังซึ่งจะเป็นยังไงนะเนี่ยเดี๋ยวกดไลค์ Subscribe กดแชร์แล้วเดี๋ยวไปเริ่มกันได้เลยซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าเปิดมาในตอนแรกเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของเจตจำนงของโอฮาร่าที่เป็นชื่อตอนแล้วก็พวกเจอมาเนี่ยกลับสู่อาณาจักรเรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่พวกเขาเนี่ยไม่โดนพวกกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมเนี่ยเล่นงานนะครับผมเปิดมาในหน้าแรกเนี่ยกลุ่มโจรสลัดนะครับผมเจอของที่น่าตกใจนะครับแฟรงกี้เนี่ยถึงกับพูดขึ้นมาเลยนะครับว่านี่มันหมายความว่ายังไงกันละครั้งหนึ่งในอดีตเมืองแห่งอนาคตแบบนี้มีอยู่จริงงั้นเหรอซึ่งหลังจากที่แฟรงกี้เนี่ยเขาพูดออกมาแบบนี้นะครับผมตัวของชากะหรือว่าเวก้าพัง01เนี่ยเขาได้พูดออกมาเหมือนกันนะครับว่ามันเป็นเพียงแค่ทฤษฎีเท่านั้นในโลกโบราณคดีการละครั้งหนึ่งเนี่ยมีชายคนหนึ่งที่เสียชีวิตเพื่อหาข้อมูลเกี่ยวกับอาณาจักรนั้นนะครับผมซึ่งเขาก็เลยได้พูดต่อว่าจากนั้นเนี่ยเขาก็พบนะครับกลไกที่ตรงกับวันที่เขาเนี่ยเจอกับทฤษฎีของเขานะครับผมในบางแห่งนะครับหลังจากที่ตัวของชากะพูดแบบนี้นะครับโรบินเนี่ยเขาก็เลยได้พูดออกมาว่ากลไกนั่นเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อ100 ปีแห่งความว่างเปล่าหรือเปล่าซึ่งต่อมาเนี่ยตัวของเวก้าพังชากะเนี่ยเขาก็พูดออกมานะครับว่าเธอเนี่ยรู้เรื่องนั้นเนี่ยมากแค่ไหนกันล่ะนิโคโรบินซึ่งแน่นอนนะครับว่านามิเองเนี่ยเขาก็เรียกออกมาว่าโรบินเธอรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างนะครับผมซึ่งตัวของชากะเขาก็พูดสวนนามิออกมาเลยนะครับผมซึ่งเขาเนี่ยได้พูดออกมานะครับว่าทั้งหมดที่ฉันเนี่ยจำได้เป็นเพียงเรื่องราวที่เจ็บปวดเท่านั้นเมื่อ 22 ปีที่แล้วบ้านเกิดของเธอโอฮาร่าถูกทำลายโดยบัสเตอร์คอร์จากกองทัพเรือฉันคิดว่าสาเหตุที่มันถูกทำลายก็เพราะโอฮาร่านั้นเนี่ยรู้ถึงการมีอยู่ของอาณาจักรนั้นยังไงล่ะซึ่งหลังจากที่ตัวของชากะพูดแบบนี้นะครับเขาก็เริ่มพูดนะครับว่าเมื่อ100 ปีแห่งความว่างเปล่านั้นก็คือกาลครั้งหนึ่งเคยมีอารยธรรมที่ก้าวหน้าอย่างมากประวัติการต่อสู้ของบางอาณาจักรกับ20อาณาจักรซึ่งผู้ที่ชนะนั้นก็คือ20อาณาจักรนั่นหมายถึงรัฐบาลโลกนั่นเองโลกเนี่ยรู้วันนี้เพื่อให้แน่ใจว่าไม่ได้มีใครเนี่ยสานต่ออุดมการณ์นั้นอาณาจักรนั้นเนี่ยพวกเขาเนี่ยลบการมีอยู่ของมันออกจากประวัติศาสตร์นามิเนี่ยถึงกับเอ๊ะออกมาเลยนะครับและเขาเนี่ยก็เลยได้บอกว่าเกี่ยวอะไรกับเรื่องนั้นซึ่งอุซอปเองเนี่ยก็บอกเหมือนกันนะครับว่าเรื่องนั้นเนี่ยมันใหญ่มากเลยนะซึ่งหลังจากนั้นนะครับตัวของแฟรงกี้เนี่ยเขาได้พูดออกมานะครับว่า เป็นเรื่องราวความรักที่ยิ่งใหญ่ในที่นี้เนี่ยหมายถึงความรักหรือว่าความโรแมนติกนะครับผมเหมือนรุ่งสางไม่มีวันโรแมนติกอะไรทำนองนี้ที่เขาแปลออกมานะครับซึ่งตัวของซันจิเนี่ยจึงได้พูดออกมานะครับว่าเดี๋ยวก่อนเวก้าพังแล้วพวกที่รู้เรื่องนี้ก็คือซึ่งพอซันจิเนี่ยเขาพูดออกมาในรูปแบบนี้นะครับผมก็ได้มีการตัดไปที่ตัวของชากะอีกครั้งนะครับซึ่งชากะเนี่ยเขาได้พูดออกมาว่าใช่พวกมันเนี่ยถูกกำจัดไปหมดแล้วซึ่งซันจิก็เลยพูดออกมานะครับว่าแล้วทำไมนายถึงพูดเรื่องนี้แบบง่ายจังซึ่งต่อมานะครับนามิเนี่ยก็เลยได้บอกนะครับว่าฉันเนี่ยไม่เคยได้ยินเรื่องนี้เลยนะครับผมอูซอปเนี่ยถึงกับกลัวแล้วก็พูดออกมาว่าลืมมันไปซะฉันเนี่ยไม่รู้และไม่ได้ยินอะไรเลยอย่ามายุ่งกับฉันซึ่งต่อมานะครับชากะเองเนี่ยเขาก็พูดออกมาเช่นเดียวกันนะครับผมในจังหวะที่อุซอปเนี่ยกำลังกลัวเขาเนี่ยพูดออกมาว่าฉันบอกแล้วไงว่ามันเป็นเพียงแค่ทฤษฎีแต่นิโคโลบินถ้าโอฮาร่าถูกลบเพราะทฤษฎีนี้แปลว่ารัฐบาลโลกเนี่ยได้ยอมรับแล้วว่าทฤษฎีนี้คือความจริงใช่ไหมซึ่งตัวของโรบินเนี่ยก็เลยได้ถามไปว่าคุณเนี่ยคิดว่าคุณเนี่ยกำลังพูดแบบนี้อยู่กับใครนักโบราณคดีของโอฮาร่าเนี่ยได้สร้างทฤษฎีจากการค้นคว้าต่างๆเอกสารสำคัญคุณเนี่ยคิดว่ารัฐบาลเนี่ยจะได้ยินเรื่องพวกนี้เนี่ยจากผู้ที่มีอำนาจเช่นเหมือนกับคุณงั้นเหรอซึ่งตัวของเวก้าพังหรือว่าชากะเนี่ยเขาก็เลยได้พูดออกมาว่าไม่ฉันเองเนี่ยก็เหมือนกับเธอนั่นแหละแม้แต่จะทำงานให้กับรัฐบาลโลกถ้าฉันพูดถึงมันฉันก็โดนลบล้างเช่นเดียวกันซึ่งพอตัวของชากะเนี่ยเขาเอ่ยมาแบบนี้นะครับทางด้านอูซอปเองเนี่ยก็เลยได้พูดออกมาว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยฉันก็ไม่ได้อยากได้ยินเรื่องนี้มากไปกว่านี้แล้วนี่คือการทรมานที่สุดแค่ปล่อยพวกเราไปก็จบแล้วซึ่งตัวของโรบินเองนะครับเขาก็เลยได้พูดออกมานะครับว่าแล้วคุณเนี่ยรู้เกี่ยวกับอาณาจักรนั้นได้ยังไงวรรณกรรมทุกเล่มที่โอฮาร่ารวบรวมไว้ทั่วโลกเนี่ยล้วนแต่พอหลังจากที่โรบินพูดถึงตรงนี้ปุ๊บชากะเขาแทรกเลยว่าเจตจำนงของโอฮาร่าเนี่ยยังมีชีวิตอยู่วันนั้นเนี่ยโลกโกลาหลมากเกาะแห่งนักโบราณคดีโอฮาร่าที่เป็นที่รู้จักกันดีทั่วโลกในเรื่องของความรู้ถูกทำลายในคืนเดียวโดยมีผู้หญิงคนเดียวที่เป็นผู้เหลือรอดชีวิตซึ่งรัฐบาลโลกเนี่ยได้เรียกพวกเขาว่ากลุ่มนักปราชญ์ที่ชั่วร้ายคิดจะวางแผนยึดครองโลกประมาณเดือนต่อมาหลังจากเหตุการณ์นั้นฉันเนี่ยไปที่โอฮาร่าซึ่งที่นั่นเนี่ยกลายเป็นทุ่งหญ้าเปล่าหลังจากที่ถูกเผาโดยบัตเตอร์คอฉันเนี่ยรู้จักกับหัวหน้านักโบราณคดีศาสตราจารย์โคเวอร์เขาเนี่ยสดใสราวกับดอกไม้เลยแหละซึ่งหลังจากที่เวก้าพังชากะพูดแบบนี้นะครับโรบินเนี่ยก็เลยได้พูดออกมาต่อว่า คุณเป็นเพื่อนกับศาสตราจารย์โคเวอร์อย่างนั้นเหรอ หลังจากที่โรบินพูดแบบนี้นะครับชากะเนี่ยเขาก็เลยได้อธิบายต่อว่าเขาเนี่ยสนใจในเรื่องของ100ปีแห่งความว่างเปล่ามากฉันเนี่ยรู้จักเขาในฐานะนักผจญภัยที่รวบรวมวรรณกรรมทุกเล่มหรือว่าหนังสือทุกเล่มทั่วโลกเขาเนี่ยถูกจับซ้ำแล้วซ้ำเล่าและจำคุก10ครั้งโดยกองทัพเรือแต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยเขาก็มีชื่อเสียงในฐานะนักโบราณคดีลำดับที่1ของโลกแล้วเขาเองเนี่ยก็รวบรวมนักโบราณคดีทุกคนในโอฮาร่าและโอฮาร่าเนี่ยก็กลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของนักโบราณคดีมันเป็นเรื่องน่าเศร้าสำหรับผู้ชายที่มีความสามารถเช่นนั้นเมื่อฉันไปที่นั่นฉันเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลยว่าพวกเขาเนี่ยเผาต้นไม้แห่งความรู้ด้วยซ้ำฉันรู้สึกประหลาดใจเมื่อฉันเนี่ยเข้าไปที่ทะเลสาบในกลางเกาะฉันเนี่ยพบว่าหนังสือมากมายเนี่ยจมอยู่ในทะเลสาบนั้นซึ่งมันก็มีการตัดไปที่อดีตของเวก้าพังนิดหน่อยนะครับตรงที่ว่าเวก้าพังเนี่ยเขาพูดออกมาว่านี่มันอะไรกันนะซึ่งต่อมานะครับชากะเนี่ยเขาก็เลยได้พูดต่อนะครับว่าเห็นเกาะของพวกเขาเนี่ยลุกเป็นไฟพอบัตเตอร์คอร์นักวิชาการพยายามที่จะหยุดสิ่งนั้นพวกเขาเนี่ยตายเพื่อที่จะปกป้องดวงชะตาที่เหลืออยู่เพื่ออนาคตนะครับผมซึ่งต่อมาชากะเขาก็เลยได้พูดว่าพวกทหารเรือที่ไม่รู้อะไรเลยเนี่ยเห็นแต่พวกเขาเนี่ยไม่ได้ตระหนักถึงคุณค่าของหนังสือพวกนั้นมันเนี่ยเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่สำหรับโอฮาร่าเห็นแล้วเนี่ยน้ำตาจะไหลเลยซึ่งก็มีการตัดไปที่นิโคโอลิเวียด้วยนะครับผมซึ่งเขาเนี่ยก็ได้มีการย้อนอดีตนะครับซึ่งแม่ของโรบินเนี่ยได้พูดออกมานะครับว่าโรบินได้โปรดต้องหนีจากเกาะนี้นะครับผมซึ่งตัวของแม่เนี่ยเขาก็เลยได้พูดต่อว่าฉันเนี่ยยังมีสิ่งที่จะต้องทำที่นี่ซึ่งโรบินเนี่ยก็เลยได้บอกนะครับว่าหนูเนี่ยไม่ได้อยากให้เราแยกจากกันนะแม่หนูเนี่ยจะอยู่ที่นี่ด้วยซึ่งมันก็จะเป็นฉากย้อนอดีตของโรบินนะครับแล้วก็มีนักวิชาการบางคนเนี่ยก็แหกปากโวยวายว่าปกป้องหนังสือเอาไปข้างนอกห้องสมุดนะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับว่าตัวของโอลิเวียเนี่ยเขาได้บอกว่าโรบินเนี่ยเป็นนักประวัติศาสตร์นะครับผมหรือว่าเป็นทรัพย์สินสำหรับมนุษยชาตินะครับและเขาเนี่ยก็บอกว่าเราเนี่ยไม่ควรยอมแพ้กับอนาคตที่เธอเนี่ยจะได้อยู่อาศัยต่อนะครับและโรบินเนี่ยก็เลยได้มีการพูดออกมาว่าแม่และเซาโลนะครับที่อยู่ตรงนั้นด้วยเนี่ยเขาพูดออกมานะครับว่าจงภูมิใจเถอะโรบินคุณแม่ของคุณเนี่ยมีเกียรติโอฮาร่าเองเนี่ยก็ต่อสู้กับโลกใบนี้นะครับแล้วมันก็จะตัดมาที่โรบินที่ณตอนนี้เนี่ยเขาร้องไห้แล้วก็สะอึกสะอื้นนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าซึ้งมากๆณตอนนี้นะครับแล้วก็นามิเนี่ยก็เลยได้พูดออกมานะครับว่าเดี๋ยวก่อนนะไอ้หมวกกันน็อกคุณเนี่ยกำลังทำให้โรบินเนี่ยร้องไห้และตัวของซันจิเนี่ยก็เลยได้พูดออกมาว่าฉันเนี่ยจะไม่ยกโทษให้นายหรอกนะเวก้าพังปล่อยพวกเราไปซะไอ้สารเลวซึ่งต่อมานะครับโรบินเนี่ยเขาก็เลยได้พูดนะครับว่า ดร.เวก้าพังโอฮาร่าเนี่ยพยายามที่จะเปิดโปงอาณาจักรนั้นตามที่คุณเนี่ยคาดไว้ซึ่งชากะที่ได้ยินแบบนั้นนะครับเขาก็เลยได้พูดออกมาว่าเข้าใจแล้วแล้วมันเนี่ยเป็นความจริงใช่หรือเปล่าซึ่งต่อมาโรบินเนี่ยเขาก็พูดออกมานะครับว่าคุณรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นกับวรรณคดีในทะเลสาบนั้นหรือว่าหนังสือนั้นนะครับผมซึ่งชากะเขาก็เลยได้พูดต่อว่าครั้งนั้นเนี่ยฉันเนี่ยอยากจะเอามันไปที่พังฮาศาสนะแต่คำขอร้องของฉันเนี่ยต่อผู้ที่มีระดับที่สูงกว่าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไร้ประโยชน์ในตอนนั้นจริงๆนะครับผมและเขาเนี่ยก็เลยได้อธิบายว่าวันนั้นเนี่ยฉันเจอกับคนพวกนั้น22ปีที่แล้วในโอฮาร่าในเวสต์บลูเดือนต่อมาหลังจากเหตุการณ์บัตเตอร์คอแล้วก็เป็นการย้อนอดีตนะครับเวก้าพังก็เลยได้บอกพวกนั้นเนี่ยเป็นใครในซากปรักหักพังนั่นและเขาเนี่ยก็เห็นนะครับและเขาก็เลยได้บอกว่ามันคือคนยักษ์นี่ว่าซึ่งแน่นอนนะครับว่าคนยักษ์ณเวลานั้นเนี่ยกำลังแบบว่าหุยเล่หุยนะครับผมกำลังดึงหนังสือทั้งหมดในทะเลสาบเนี่ยขึ้นมาเลยนะครับเวก้าพังเนี่ยจึงได้พูดออกมาว่าทำไมเหล่าคนยักษ์เนี่ยถึงมาอยู่ที่นี่ได้พวกเขาเนี่ยจะทำอะไรเขารู้คุณค่าของหนังสือเหล่านั้นด้วยหรือเปล่าซึ่งแน่นอนนะครับอยู่ๆเนี่ยดากอนก็โผล่มาแล้วก็พูดว่านานแล้วนะเวก้าพังเนี่ยตกใจเลยนะครับแล้วเวก้าพังเนี่ยก็เลยได้พูดออกมาว่าฉันจำนายได้จากการดูที่ทรงผมที่โดดเด่นของนายซึ่งต่อมานะครับเขาเนี่ยก็เลยได้พูดว่านายคือดากอนทำไมนายถึงมาอยู่ที่นี่ซึ่งดากอนเนี่ยเขาก็เลยได้พูดออกมานะครับว่านั่นคือแนวทางของฉันเวก้าพังหัวของนายเนี่ยใหญ่ขึ้นกว่าเดิมงั้นเหรอฉันเนี่ยเป็นคนที่รู้จักกับด็อกเตอร์โคเวอร์ซึ่งตัวของเวก้าพังเนี่ยก็เลยได้บอกว่านายเองก็เหมือนกันเหรอดากอนฉันเองก็รู้จักกับเขาเหมือนกันฉันเนี่ยรู้จักกับเขาตอนที่เขาเนี่ยเป็นคนหยาบคายที่เดินทางไปทั่วโลกการตาหน้าเขาว่าเป็นคนที่พยายามคิดจะทำลายโลกมันน่าเหลือเชื่อมากเลยนะแต่นั่นเนี่ยจะต้องเป็นการบิดเบือนข้อมูลอย่างแน่นอนแล้วก็ได้มีการแนะนำนะครับว่ามังกี้ดีดากอนผู้นำนะครับผมกองทัพอิสระนะครับในวัยอายุ 33 ปีแล้วก็ด็อกเตอร์เวก้าพังหัวหน้านักวิจัยที่พังฮาศาสตร์นะครับในวัย 43 ปีนะครับดากอนเนี่ยจึงได้พูดออกมาว่านายเนี่ยสนใจพวกยักษ์พวกนั้นไหมฉันเนี่ยเพิ่งตรวจสอบไปก่อนหน้านี้พวกเขาเนี่ยไม่ใช่โจรหรอกนะพวกเขามาจากเอลบาพวกเขารู้คุณค่าของหนังสือเหล่านั้นหัวหน้าของพวกเขาเนี่ยเป็นคนแปลกๆที่มีผ้าพันแผลปิดเต็มร่างกายของพวกเขาซึ่งหลังจากที่ดากอนพูดแบบนี้นะครับดากอนก็เลยได้พูดต่อว่าเขาเนี่ยพูดว่าเขาเนี่ยจะไม่ยอมปล่อยให้ทรัพย์สินที่โอฮาร่าทิ้งไว้ถูกลบออกจากประวัติศาสตร์พวกนายจากรัฐบาลไม่ต้องตระหนักว่ามันเนี่ยมีค่าแค่ไหนฉันดีใจที่พวกเขาเนี่ยไม่ทำลายมันนะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับว่าคำพูดคำนั้นเนี่ยมันเป็นคำพูดที่หัวหน้าเหล่าคนยักษ์พวกนั้นเนี่ยพูดกับดากอนและดากอนเนี่ยมาพูดให้เวก้าพังได้ฟังซึ่งเวก้าพังเนี่ยก็เลยได้บอกว่าเดี๋ยว ฉันเนี่ยไม่และหลังจากที่เวก้าพังพูดแบบนี้ดราก้อนเขาแทรกขึ้นมาเลยว่าฉันเหนื่อยที่จะฟังแล้วแม้แต่นายเองเนี่ยก็กลายเป็นสุนัขรับใช้รัฐบาลแม้ว่ากองทัพอิสระของพวกเราเนี่ยได้เชิญนายไปแล้วและนายเนี่ยก็ปฏิเสธมันซึ่งเวก้าพังเนี่ยเขาก็เลยได้บอกออกมานะครับว่ามันเนี่ยไร้สาระมากเลยนะแม้ด้วยปัญญาและเทคโนโลยีกองทัพที่น่าสงสารของนายเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างล่ะซึ่งต่อมานะครับตัวของดราก้อนเนี่ยเขาก็เลยได้พูดออกมาว่าฉันรู้นายเนี่ยยังเป็นคนที่ทื่อไม่เคยเปลี่ยนเลยนะเวก้าพังซึ่งเวก้าพังเนี่ยจึงได้พูดออกมานะครับว่ารัฐบาลโลกเนี่ยเป็นองค์กรขนาดใหญ่โดยเฉพาะกองทัพเรือมีคนมากมายที่เข้าใจเขานะครับอย่าเสียเป้าหมายของนายดราก้อนและหลังจากที่ตัวของดราก้อนได้ยินแบบนี้นะครับดราก้อนเขาก็เลยได้พูดออกมาว่าฉันรู้แต่กับเหตุการณ์นี้เนี่ยทำให้ฉันเนี่ยโกรธจริงๆในนามของรัฐบาลโลกพวกเขาโจมตีด้วยความรุนแรงนักวิจัยพวกนี้เนี่ยไร้ซึ่งพลังเหล่านั้นเพียงเพราะพวกเขาเนี่ยมีความคิดที่ไม่สมเหตุสมผลฉันเนี่ยจะสร้างกองทัพที่สามารถต่อสู้กับพวกมันได้ซึ่งตัวของเวก้าพังพอได้ยินแบบนี้เนี่ยเขาก็เลยได้ถามออกไปเลยว่านายเนี่ยไม่ชอบความรุนแรงไม่ใช่หรอดราก้อนซึ่งหลังจากที่เวก้าพังพูดแบบนี้นะครับดราก้อนเนี่ยก็เลยได้บอกว่าก็ดูมันสิเวก้าพังฉันเนี่ยจะเปลี่ยนโลกฉันจะไม่ปล่อยให้ความตายของโคเวอร์เนี่ยและเจตจำนงของโอฮาร่าต้องสูญเปล่าซึ่งก็ตัดมาที่ปัจจุบันนะครับตัวของชากะเนี่ยเขาก็เลยได้พูดว่าปีนั้นเนี่ยดราก้อนแล้วก็อีวานคอปนะครับและรวมไปถึงบาโทโลมิวคูมาเนี่ยก็ได้มีการก่อตั้งนะครับผมหรือว่าสร้างกองทัพปฏิวัติที่ทำให้โลกเนี่ยสั่นสะเทือนเลยนะครับผมเรียกได้ว่ากองทัพนี้เนี่ยมาหลังจากกองทัพที่ดราก้อนเนี่ยเคยเป็นผู้นำอยู่นั่นก็คือกองทัพเสรีภาพนั่นเองนะครับซึ่งนามิเนี่ยจึงได้พูดออกมาว่าพ่อของลูฟี่เร่าร้อนมากๆซึ่งอูซอปเองเนี่ยมันก็เลยได้บอกว่าพวกเขาเนี่ยไปที่เอลบาฟงั้นเหรอซึ่งต่อมานะครับโรบินเนี่ยเขาก็เลยได้พูดออกมาว่าดราก้อนและศาสตราจารย์โคเวอร์เนี่ยเป็นคนคุ้นเคยกันทำไมฉันเนี่ยถึงไม่เคยรู้จักหรือว่าไม่เคยได้ยินเรื่องนี้เลยแฟรงกี้เนี่ยก็เลยได้บอกว่าฉันช็อกมากเลยนะทำไมคูมะเนี่ยถึงช่วยเราเวก้าพังทำไมคุณเนี่ยถึงได้ดัดแปลงเขาเนี่ยในรูปแบบนั้นนะครับผมซึ่งซันจิเนี่ยก็เลยได้บอกว่าไอ้สารเลวอีวาก็เป็นหนึ่งในคณะปฏิวัติหรือว่าเป็นหนึ่งในผู้สร้างเลยงั้นเหรอซึ่งหลังจากที่ตัวของซันจิเนี่ยเอาอารมณ์ส่วนตัวมาพูดในตอนนี้นะครับชากะเนี่ยเขาก็เลยได้พูดออกมาว่าหนังสือของโอฮาร่าเนี่ยคือไม่ได้ตกไปอยู่ในมือของรัฐบาลโลกแน่นอนเพราะเขาเนี่ยสนใจมากเลยแอบเข้าไปเอลบาฟนะครับและพวกคนยักษ์เนี่ยก็ให้เวกาพังเนี่ยอ่านเอกสารทั้งหมดเลยนะครับซึ่งชากะเขาพูดออกมานะครับว่าพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ เขาเนี่ยได้อ่านหนังสือนะครับหรือว่าเรื่องราวที่โอฮาร่าเนี่ยมาหมดแล้วนะครับผมความลับของโลกทั้งหมดนั้นเนี่ยอยู่ในหัวของเขาสำหรับการค้นคว้าต่อไปนั่นเองซึ่งโรบินเนี่ยจึงได้บอกนะครับว่าหัวหน้าของเหล่าคนยักษ์พวกนั้นเนี่ยคือซาโลใช่หรือเปล่านะครับผมแต่ตัวของชากะเนี่ยเขาพูดออกมาในทำนองว่าตอนนี้เนี่ยเขากำลังหลบซ่อนตัวอยู่ไม่มีใครจะเปิดเผยที่อยู่ของเขานะครับผมซึ่งโรบินก็เลยได้ขอบคุณนะครับด็อกเตอร์เวกาพังนะครับและขออย่าให้การต่อสู้ของโอฮาร่าเนี่ยสูญเปล่านะครับผมซึ่งตัวของชากะก็เลยได้พูดออกมาว่าเขาเนี่ยเป็นพันธมิตรนะครับผมของนักโบราณคดีทุกคนนั่นคือธรรมชาติของฉันนะครับผมในฐานะนักวิจัยนั่นเองนะครับซึ่งทำให้นามิเนี่ยตกใจเป็นอย่างมากและเขาเนี่ยก็เลยได้บอกว่ารองเท้าของพวกเขาเนี่ยขยับเองได้นะครับซึ่งชากะเนี่ยเขาเลยได้บอกนะครับว่าฉันเนี่ยยังปล่อยพวกเธอไม่ได้นะครับผมแล้วก็ให้ตามเขาไปนะครับและเขาเนี่ยก็เลยได้บอกว่ามีบางอย่างที่อยากจะแสดงให้คุณดูนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าก็ตัดมาที่ซากปรักหักพังนะครับหรือว่าที่ทิ้งเศษขยะของเอกเฮดที่ลูฟี่เนี่ยเจอเศษหุ่นยนต์โบราณนะครับซึ่งลูฟี่ได้พูดขึ้นมานะครับว่าเฮ้ยไม่มีที่ให้ขี่แล้วเหรอชอปเปอร์ซึ่งตัวของชอปเปอร์เนี่ยเขาก็เลยได้บอกว่าเข้าใจแล้วจึงเป็นประเภทอัตโนมัติสินะถ้าอย่างนั้นขยับเลยขยับเลยหุ่นยนต์ยักษ์ซึ่งชอปเปอร์เนี่ยก็เลยได้ออกคำสั่งนะครับผมและเขาเนี่ยก็เลยได้คิดว่าอาจจะต้องใช้รหัสผ่านนะลูฟี่ซึ่งลูฟี่เนี่ยก็เลยได้บอกออกมานะครับว่าไม่มันน่าจะมีชื่อนะชอปเปอร์อาจจะมีชื่อเพื่อให้มันเนี่ยขยับก็ได้งั้นถอยไปโรโบโนสึเกะนะครับผม <laughs> ซึ่งตัวของลูฟี่เนี่ยมันก็เลยเรียกตัวของหุ่นยนต์แบบนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยตัวของชอปเปอร์ก็เลยได้บอกขยับขยับซึ่งมันก็ไม่ขยับนะครับบอนนี่ที่อยู่ณเวลานั้นด้วยเนี่ยก็เลยได้พูดออกมานะครับว่าพวกนายเป็นเด็กกันหรือยังไงนั่นเนี่ยไม่ทำให้มันเคลื่อนไหวหรอกนะลูฟี่ก็เลยได้บอกเฮ้ยหุ่นยนต์ระเบิดซึ่งหลังจากนั้นนะครับมันก็มีคนเนี่ยพูดออกมานั่นก็คือด็อกเตอร์เวก้าพังตัวจริงเลยนะที่แบบมีหัวใหญ่ๆเนี่ยเขาได้พูดออกมาว่าช่วยด้วยบ้าจริงยังล้มเหลวอีกเหรอใครก็ได้ได้โปรดช่วยฉันด้วยนะครับผมระหว่างที่ฉันวาร์ปเนี่ยพื้นที่มันก็บิดเบี้ยวหลังจากที่ตัวของเวก้าพังพูดออกมาแบบนี้นะครับลูฟี่ก็เลยได้บอกว่าผู้ชายคนนี้เป็นอะไรสถานการณ์ของเขาเหมือนกับคิเนมอนฉันจะช่วยเขาเองซึ่งต่อมานะครับตัวของเวก้าพังเนี่ยก็เลยได้บอกว่าฉันเนี่ยจมน้ำนะครับฉันขอโทษจริงๆและหลังจากที่เวก้าพังเนี่ยขึ้นมาแบบนี้นะครับดูเหมือนว่าจะเห็นหน้าเห็นตากันแล้วตัวของบอนนี่เนี่ยก็เลยได้บอกว่าเขาคือและเวก้าพังเนี่ยก็เลยได้บอกออกมานะครับว่าเธอเนี่ยเป็นลูกชายของดากอนใช่หรือเปล่าฉันรู้นะว่าเธอเนี่ยจะมาที่นี่ยินดีต้อนรับสู่เอกเฮดก็แล้วกันเวก้าพังเนี่ยก็เลยได้บอกต่อว่าอ้าวนอกจากนี้บอนนี่เธอนี่ก็โตขึ้นมากเลยนะลูฟี่เองเนี่ยก็เลยได้บอกว่าว้ายตาลุงคนนี้ลอยได้ ต่อมานะครับผมดูเหมือนว่าทางด้านเวกาพังเนี่ยเขาจะพูดออกมาว่าฉันเนี่ยมีความสุขมากที่เห็นว่าเธอเนี่ยสบายดีบอนนี่ก็เลยได้บอกว่าเวกาพังเองเนี่ยเขาก็สวนออกมานะครับว่าเธอเนี่ยใส่มันด้วยใช่ไหมมีฟังก์ชัน hover ในรองเท้าโดมด้วยนะซึ่งลูฟี่เองเนี่ยก็งงนะครับด็อกเตอร์เวกาพังเนี่ยจึงได้บอกว่ากดปุ่มด้านข้างในขณะที่เธอเนี่ยโยกคันโยกลงนะครับลูฟี่ก็ลองทำและเขาเนี่ยก็เลยได้บอกว่าผลักมันลงไปแบบนี้กันเหรอเวกาพังบอกใช่เลยไอ้หนูตัวของลูฟี่เนี่ยเขาก็เลยได้พูดต่อว่าฉันเนี่ยบินได้สูงไปแล้วและหลังจากนั้นนะครับชอปเปอร์ก็แบบกลัวนะครับเพราะว่ามันบินสูงเนาะแล้วก็ได้มีการพูดออกมาจากเวกาพังนะครับว่าได้โปรดช่วยฉันด้วยนะครับผมซึ่งต่อมาก็ได้มีการแนะนำว่าเป็นด็อกเตอร์เวกาพังนะครับหัวหน้าทีมวิจัยอัจฉริยะนะครับผมแล้วก็วงเล็บ SSG นั่นเองนะครับผมที่มีชื่อเสียงระดับโลกนักวิจัยอัจฉริยะผู้ถ่อมตนปรากฏตัวนะครับผมซึ่งก็เป็นเวกาพังตัวจริงอย่างที่ทุกคนเนี่ยเห็นมานะครับหรือว่ามีการอธิบายออกมาว่าหัวเขาเนี่ยจะใหญ่ๆนิดนึงนะครับสำหรับเวกาพังตัวจริงแต่ณตอนนี้เล็กลงแล้วนะแต่เมื่อ22ปีก่อนเนี่ยในช่วงที่ย้อนอดีตของโอฮาร่าเนี่ยเรียกได้ว่าหัวนี่คือยาวมากๆนะครับแต่ดากอนก็บอกว่ามันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับผมในช่วงเวลานั้นแต่ณตอนนี้เนี่ยเล็กแล้วนะครับผมก็ต้องมารอดูกันว่ามันเป็นเพราะเหตุผลอะไรทำไมมันถึงได้เล็กและเดี๋ยวมันก็ใหญ่เดี๋ยวมันก็เล็กนะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยจะมีประมาณเท่านี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีแปลผิดหรือว่าสื่อสารผิดยังไงเนี่ยต้องขออภัยด้วยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ